เอาละครับผมหลังจากที่เราเดี๋ยวเว้นช่วงมาสักประมาณหนึ่งแล้ว ในตอนนี้เนี่ย Grow a Garden ก็มีน่าจะประมาณ 2-3 อัปเดตเลยแล้วมั้ง หลังจากที่ล่าสุดเราทำไปอะนะนั่นก็คือ tier list สัตว์นั่นเองฮะผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย Grow a Garden เนี่ยค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่านะ มันเริ่มที่จะไปในจุดที่ผมรู้สึกค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้ว <laughs> ซึ่ง สัตว์เนี่ยตอนนี้ก็มีเพิ่มเข้ามาประมาณ 10 กว่าตัวได้ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำ quest เนี่ยก็ต้องเติม แล้ว quest บาง quest เนี่ยมันยากมากๆเลยฮะ มันไม่ใช่แบบว่าเราต้องมาคอยซื้อ อย่างเช่นอะไรพวกนั้นอีกแล้วไอ้ตัวที่ไอ้คอยซื้อมันมีเพิ่มเข้ามา มันเป็นแค่ชุดเดียว แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยมันเป็นแบบว่าสัตว์ตามอีเวนต์นั้นเลย ซึ่งอีเวนต์เนี่ยถามว่าทำยากไหมก็ไม่ยากหรอกฮะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการได้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เติมเนี่ยโคตรลากเลือดเลยนะผมเนี่ยแทบจะไม่เติมเกมนี้เลย เพราะงั้นเนี่ย สิ่งเดียวที่กูมีในฟาร์มของกูรู้สึกว่าดีที่สุดก็คือตัวของ raccoon ซึ่ง ได้มาไงก็ไม่รู้จริงๆผมน่าจะใช้ดวงในเกมนี้หมดไปแล้วด้วยฮะก็คือสัตว์ตัวใหม่มาเนี่ยผมไม่ได้เลย Queen Bee ก็ไม่ได้ Disco Bee ก็ไม่ได้เปิดไปกี่ฟองก็ไม่ได้เพราะงั้นเนี่ย เราหยุดบ่นกันดีกว่าฮะ แต่ถึงว่าผมจะไม่มีเนี่ยผมก็มีความรู้เพราะผมเป็นชาว farmer แล้วก็เป็นชาวสวนที่มีประสบการณ์มากกว่า นับ50 ปีตั้งแต่เกิดมาผมทำฟาร์มมาตลอดชีวิต ผมตื่นขึ้นมาในฟาร์มผมตื่นขึ้นมาในคอกไก่แม้แต่ตอนนอนผมก็นอนในคอกไก่ เพราะงั้นเนี่ย มากันดีกว่าฮะในตัวของ part ก่อนเนี่ยเราค้างไว้ตรงนี้เพราะงั้นเนี่ยจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงตามสภาพการเล่น นิดหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้มาแล้วนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะมันมีตัวที่ power creep ตัวนี้ได้อะไรประมาณนี้เพิ่มขึ้นมาเพราะงั้นเนี่ยมันต้องเป็นการอัปเดตนิดนึงฮะในตัวของ part ก่อนเราจบไปประมาณนี้ อันนี้นี่สองอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ เพราะงั้นเนี่ยผมจะอัปเดตก็คือไก่เนี่ยต้องลงมาข้างล่างฮะแล้วก็เจ้าตัวของพวกนี้เนี่ยจะมีขึ้นไปข้างบนผมจะอธิบายอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอาตรงนี้ไว้ก่อนอันนี้ก็ขึ้นไปข้างบน มีอันนี้ขึ้นไปข้างบน ปรับน่าจะประมาณนี้แหละมั้งเจ้าตัวของ3ตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมี combo ที่ใช้กับพวก Candy Blossom ถ้าเกิดว่าคุณมี Candy Blossom เนี่ย3ตัวนี้จะดีมากตัวเต่าเนี่ยมันมี bug อยู่ช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่าก็คือถ้าเกิดว่าคุณวางเต่าแล้วเก็บแล้ววางเต่าแล้วเก็บแล้ววางเต่าแล้วเก็บไป
Bug in Grow a Garden, the turtle button,
เรื่อยๆจนท้ายสุดแล้วอ่ะสปริงเกิลของคุณอ่ะเวลามันแทบจะไม่ลด
slows down the sprinkler,
เลยเว้ย
even when you're AFK.
คือตัวนี้มันมีความ สามารถในการที่จะเพิ่มเวลาในการใช้ของสปริงเกิลมากขึ้น
Here's how it works. First, place the sprinkler. Then, drop the turtle on the ground, pick it up, and repeat this about 20 times or more.
แล้วคือแบบโอ้ โห มันเหมือนเขาไม่ได้
If done correctly, the sprinkler timer will slow down.
คิดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ เพราะว่า มันมีผู้เล่นที่ลองดีในการวางแล้วก็เก็บวางแล้วก็เก็บครับเวลามันก็เลย
Also,
stack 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 ไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายสุดแล้วมันเพิ่ม duration ไป 100% แล้วเวลามันแทบไม่ลดเลยอ่ะ ก็เลยประมาณนั้น ส่วนตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยตัวที่ผมเคลียร์ได้ง่ายๆเลยก็คือทำไมมัน อะไรนี่ ตัวนี้ผมจัดการได้ง่ายๆก็คือตัวนี้ฮะมันมา power key เป็นตัวของไก่ มีความสามารถเหมือนไก่แถมดีกว่าด้วย แล้วมันยังสามารถที่จะให้เจ้าตัวของ Mutant Zombie ซึ่งหาจากไหนไม่ได้จะเป็นตัวนี้ และตัวนี้มันคือตัว Limited เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณพลาดตัวนั้นไปคุณหาไม่ได้เลยนะ ต้องไปหา trade อย่างเดียวแล้วราคามันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆตามเงินเฟ้อของเกมอะนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะอยู่ผมเพิ่ม rank อีก rank หนึ่งให้แล้วกันนะ เอ้ย ถามว่ามันน่าเพิ่มไหมอ่ะกูเพิ่มให้แล้วกันเป็น SS สีขาวแล้วกันมันดู anti stink ดี พวก SS เนี่ยผมจะจัดให้เจ้าตัวของพวก device ของแต่ละ ช่วงของอีเวนต์แล้วกันเพราะว่ายัง <laughs> อีเวนต์มันตัวเล็กจังวะเพราะว่ายังไงพวก device ความสามารถมันดีอยู่แล้วเว้ยอย่างตัวนี้ก็เสกผลไม้ให้กลายเป็นทอง ตัวนี้ก็เสกผลไม้ให้กลายเป็น police แล้วก็สามารถที่จะลด cooldown ของตัว สัตว์หนึ่งตัวในฟาร์มได้ด้วย เอ๊ะใช่บอกว่ามัน refresh cooldown ของสัตว์ในฟาร์มหนึ่งตัวทันทีใช่ปะ จำไม่ได้แล้วว่ะ นี่เป็นอีกหนึ่ง multiverse นี่เป็นอีกหนึ่ง multiverse ที่อาจจะไม่เกิดขึ้นในจักรวาลหลัก จริงๆแล้วเนี่ยกูอยากจัดแบบนี้มาก ถ้าเกิดว่ากูไม่กลัวว่าจะโดนลุมสกรรมอะนะ ผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นเยอะมากเลยฮะ ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมฟังหูไว้หูแล้วกัน สัตว์ในฟาร์มเนี่ย ออกมาได้แค่วันเดียว วันแรกราคาหลัก500 2 วันต่อมาเหลือ149พี่ดูบมาไอ้น้องพี่ดูบมา เยอะมากเลยอ่ะผมเห็นบ่อยมาก เฮีย มันมีร้านหนึ่งในเฟซ ผมเลื่อนลงไปดูล่างๆอ่ะ จริงๆผมไม่ได้ซื้ออะไรพวกนี้หรอกครับเพราะผมไม่ได้เติมอยู่แล้วแต่ว่า มันมีร้านหนึ่งอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาผมเลื่อนลงไปดูข้างล่าง Disco B มาใหม่450โห เชี่ยราคามันได้นะเนี่ยสมแล้วที่มันหายากเลื่อนขึ้นมาผ่านไปยังไม่ถึงอาทิตย์ 2-3 วัน เหลือ149แล้วบอก flash sale โอ้โห พี่รับมาแพงไอ้น้อง ตลาดไปแข่งกันกดกันยับยับ แต่คุณจะไม่ได้เห็นหรอกฮะสิ่งนี้ในจักรวาลหลักเพราะงั้นเนี่ย ถือว่าอ่ะอย่างนี้แล้วกัน Disco V เนาะความสามารถ ประมาณ 12% ป่ะในการเปลี่ยนผลไม้ให้กลายเป็นดิสโก้มันคืออีเวนต์ของแอดมินแต่มันมายัดใส่สัตว์ทำไม ผมก็ไม่รู้ในอนาคตไม่เดี๋ยวมันก็มีพลาสมาอะไรพวกนี้อีกอะเดี๋ยวก็มีเยอะแน่นอนเดี๋ยวได้เห็นเลยฮะ นี่คือจักรวาลหยาบคายแล้วกัน คุณโชคดีนะที่คุณเห็นว่างั้นเนี่ยเรากลับจักรวาลหลักกันดีกว่าฮะไป แล้วก็จะมีตัวใหม่ก็คือตัวของ Butterfly เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีผลไม้ที่มี mutant 5อันขึ้นไปเนี่ยมันจะลบ mutant พวกนั้นออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น rainbow เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณมีของชิ้นใหญ่ๆแบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณแบบคุณมีพวก candy พวกนี้แล้วมันชิ้นใหญ่มากอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ rainbow อ่ะแล้วคุณเก็บ mutant ไปเรื่อย Frost Gold Choc Star Midnight Bud Night อะไรพวกนี้เก็บไปเรื่อยแล้วคุณหวังว่าจะให้เจ้าตัวของ Butterfly กลายเปลี่ยนเป็น rainbow ใหม่ให้ แล้วคุณต้องไปเก็บ mutant ใหม่ก็ได้เหมือนกันจะทำให้มันเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้นแบบหลายเท่ามากเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเทียบเท่ากับคือเปอร์เซ็นต์ในการได้ของมันน่ะมันพอกับตัวนี้เลยนะสองตัวนี้เลยแต่อันนี้มันไม่ใช่ระดับ Divine มันคือระดับ Mythic แต่ก็ดีเหมือนกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราจะใส่ rank S ก็คือตัวนี้ฮะจะเพิ่มความหิวของสัตว์ในฟาร์มเนี่ยให้เต็มทันทีเลย เวลาผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่านั่นคือความสามารถของมันและบางครั้งนี่จะใช้ได้ดีถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยขี้เกียจจะมาให้อาหารสัตว์ในฟาร์มอ่ะก็ใส่ตัวนี้ไปแล้วคุณก็จะไม่ต้องกังวลอีกเลย แล้วก็เจ้าตัวของพวกผึ้งเนี่ย ผมจะให้มันอยู่ใน tier เดียวกันนะก็คือถ้าเกิดว่าS มันก็เกินไปเพราะงั้นผมให้ A แล้วกันเจ้าตัวของผึ้งเนี่ยจะมีความสามารถคล้ายๆเอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดี เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ดีตัวนี้ดีเจ้าตัวของพวกผึ้งเนี่ยจะมีความสามารถเหมือนกันเลยก็คือจะเปลี่ยนผลไม้ในฟาร์มเนี่ยให้กลายเป็น polish ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถย่อยๆต่างกันไปเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แล้วก็ตัวของ Petal Bee เนี่ย มันจะมีความสามารถในการทำอะไรนะกูลืมแล้วมันจะเพิ่มขึ้นมาก็คือทำให้ผลไม้ในฟาร์มเนี่ยยังอยู่คงอยู่แล้วอย่างที่เก็บไปซึ่งค่อนข้างดีแต่ว่ามัน 1% อาจจะทดแทนเจ้าตัวของพวก ไอ้มดได้แต่มดเนี่ยมันจะแบบว่า โฟกัสไปที่ผลไม้หนึ่งอย่างแล้วเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่าอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือพืชธรรมดาคันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าจะ เวลาลดลงน้อยกว่าผมลดตัวนี้ลงมานิดนึงแล้วกันนะเพราะงั้นเวลามันลดน้อยลงกว่าส่วนพวก กีวีเนี่ยทั้ง bud kiwi แล้วก็กีวีเนี่ยจะมีความสามารถในการลดระยะเวลาในการฟักไข่ได้ bud kiwi เนี่ยจะลดเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็จะลดเวลาของ skill มันด้วยคือ skill มันนะทุกๆประมาณ1นาทีอ่ะจะลดเวลาของการฟักไข่ไป80วิและตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการลดเปอร์เซ็นต์ของการฟักไข่อีกด้วยแต่ว่าตัวนี้จะลดแค่ระยะเวลาเฉยๆ ผมว่าผมให้ S นะตัวนี้มันดีมากเลยอันนี้ก็ต่ำนิดนึงส่วนตัว2ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเพิ่ม EXP ที่สัตว์ได้เนี่ยมาประมาณหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน3ตัวนี้คือเหมือนกันเลยแต่ว่าอูเนี่ยจะสุดมากกว่า บัตรอูเอ๊ะทำไมผมจำได้ว่า2ตัวนี้ผมใส่ไปแล้วในคลิปก่อนวะ มันยังกลับมาไงแต่กูจำได้กูใส่ไปแล้วนี่ What the hell สองตัวนี้เนี่ยความสามารถจะไม่กระโดดจากกันมากเพราะงั้นเนี่ยผมจะให้ใน tier เดียวกันแล้วกันนะมันก็คือมันจะเพิ่มขนาดของผลไม้ประเภทหนามอ่ะอย่างทุเรียนแคคตัส dragon fruit อะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเน้นที่ปลูกพวกนั้นก็ดีแต่ว่ามันเป็นผลไม้ที่ไม่ได้ให้มูลค่าอะไรมากอ่ะนะ มันก็เลยเฉยๆอันนี้ก็เหมือนกัน มึงอยู่ด้วยกันเลย มึง combo ด้วยกันเลย ส่วนตัวของมดแดงเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวของอันนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเก็บ candy มันใช่ candy บอกว่า มันคือแบบว่าประเภทของ candy อ่ะ แต่ว่านี่เป็น fruit ก็คือพวกผลไม้ ประมาณนี้ละกัน ส่วนกบผมก็จำได้ว่าผมใส่ไปแล้วไม่ใช่หรอวะ เฮ้ยหรือ หลงกูลืมอะไรปะวะ เออแล้วมันนี่มีนี่ด้วย มันนี่มีอีกตัวหนึ่งด้วยประเด็นนะผมเพิ่มก่อน มึงมาอยู่ด้วยกัน เอ้ยกูเพิ่มผิด อ่ะมึงลงมา จะได้ไม่สับสน ก็คือมันจะมีโอกาสที่จะทำให้ผลไม้ไอ้พืชผลในฟาร์มมันโตเต็มที่อ่ะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เจ้าตัวของ Moon Cat อันนี้เป็นช่วงอีเวนต์ของมันที่มาเนี่ยมันสั้นมากเลยนะเว้ย มันคือช่วงท้ายของอีเวนต์ Moonlit อ่ะ อีเวนต์ช่วงกลางคืนอ่ะ แล้วมันมาเป็นช่วงแบบ2วันสุดท้าย3วันสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันถือว่าคนมีค่อนข้างน้อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความสามารถเจ๋งอะไรนะ ความสามารถมันก็คือเหมือนแมวเลย แต่ว่ามันจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือ เจ้าตัวของผลไม้ที่เป็นประเภท moon type เนี่ย อันนี้โหยมันใจเหมือนกันว่ามันเป็นประเภทที่มันติด moonlit หรือว่าเป็นผลไม้ที่อยู่ในช่วงของอีเวนต์ moon ก็คือ mango moon อะไรพวกเนี้ย moon mango moon melon banana moon อะไรพวกเนี้ยหรือว่าเป็นของ moonlit อ่ะผมก็จะให้ B แล้วกันอ่ะส่วนตัวของพวกสัตว์ในอีเวนต์ใหม่เนี่ยก็คล้ายๆกับผึ้งเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือ มันจะมีความสามารถในการรี cooldown ของสัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม ตัวนี้ก็จะดีกว่าตัวนี้ ประมาณนั้น ส่วนโอ้ย OG My OG อยู่นี่เลย คือตัวเนี้ยตอนแรกอะความสามารถของผมอะผมที่จะเดามันอยู่นะเว้ยรู้สึกว่าอะไรวะ มันก็แค่วิ่งไปขโมยของในฟาร์มไม่ใช่เหรอมันแล้วมัน random ด้วยไง ถ้าเกิดว่าแบบว่าฟาร์มคุณใหญ่ๆมากๆแล้วเนี่ย มันอาจจะไปเก็บแค่ tomato อาจจะไปเก็บแค่แครอทมาเฉยๆอ่ะมันไม่ได้ขโมยด้วยมันแค่ดูไปเฉยครับเพราะงั้นเนี่ยมันใช้แกล้งไม่ได้ มันไม่ดีด้วยเพราะว่ามันสุ่มอ่ะแล้วมันคือกูรอประมาณ14กว่านาที15กว่านาทีเพื่อที่จะได้ของราคา20 บาท แล้วมันไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยผมรู้สึกว่า มันดีแล้วจริงเหรอแต่ว่าแน่นอนฮะผู้เล่นเกมนี้แม่งสรรหาวิธีทำให้มันเทพได้แบบว่าโอ้โห จากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยอ่ะก็คือมันเนี่ยสามารถจะใช้ combo คู่กับ candy ได้ถ้าเกิดว่าคุณในฟาร์มเนี่ยปลูกแต่ต้น candy เนี่ยกว่าคุณเป็น OG player นะแล้วคุณสนแต่การทำเงินอย่างเดียวเนี่ย คุณปลูก candy blossom ไปเลยแล้วคุณใส่ sprinkle แบบ sun sprinkle method อะทำให้มันมีผลใหญ่ๆอะไรพวกนี้แล้วคุณก็รอให้มันติด mutant ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถ้าจะมีได้ในเกมนี้แล้วคุณให้อีก ID หนึ่งที่อาจจะมี raccoon มีกี่ตัวก็ได้แล้วแต่ ไอ้ที่สำคัญเนี่ย candy ในฟาร์มของคุณเนี่ยมันควรจะผลใหญ่หมดทุกต้น ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีต้นเดียวเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะว่าคุณสามารถที่จะ ควบคุมได้ว่ามันจะทำให้ raccoon เนี่ยมันใช้งานได้ดีหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณมีหลายต้นเนี่ยอาจจะมีบางต้นที่มันมีผลเล็กผลน้อยอะไรพวกนี้เปอร์เซ็นต์การเก็บมันก็จะน้อยกว่าถ้าเกิดว่าคุณมี raccoon หลายตัวเนี่ยจะใช้ได้ดีก็คือให้ raccoon เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟกับคนที่มีต้น candy blossom คนหนึ่งมี raccoon ID นึงอาจจะมี5ตัวจะมี2ตัวจะมี3ตัวส่วนอีก ID นึงเนี่ยมีต้น candy blossom อย่างเดียวในฟาร์มแล้วคุณก็ให้ raccoon เนี่ยมันไป dupe มาเรื่อยๆ dupe มาเรื่อยๆ dupe มาเรื่อยๆคนที่มีต้น candy blossom ก็จะไม่เสียต้น candy คนที่มี raccoon เนี่ยก็จะได้ candy blossom มาฟรีๆแล้วมึงก็สามารถจะทำเป็นแบบว่าขบวนการได้เลยคือเงินมันจะ เฟ้อทะลุเพดานอ่ะผมบอกเลย จากช่วงแรกๆที่ตอนเจ้าตัวของ raccoon กับเจ้าตัวของ dragonfly เข้ามาใหม่ๆนะราคาที่เขา trade กันแบบว่า trade น่ารักน่ารักในเกมอ่ะ1 trillion อ่ะตอนเนี้ย10 trillion 100 trillion แม่งไปเรื่อยๆนี่มันสงครามราคาแล้วอ่ะตอนเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยมันถือว่าดีต่อผู้เล่นมันก็ดีแต่ว่าดีสำหรับเกมไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้Red Fox ก็มีความสามารถคล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือนกับ raccoon แล้วตัวของ raccoon เนี่ยจะขโมยผลจะ dupe มาแต่ว่า Red Fox เนี่ยจะไปขโมยเมล็ดของต้นนั้นซึ่งมันไม่ใช่การันตีเหมือน raccoon แล้วก็มันมีโอกาสที่จะไม่ได้ด้วยยิ่งผลที่แล้วเท่าไหร่โอกาสก็น้อยลงเท่านั้นและมันเนี่ยไม่สามารถที่จะขโมยพวกผลที่มันเป็น limited ได้จะขโมยได้แค่ผลที่มันอยู่ในร้านค้าที่มันมีให้ซื้อเท่านั้นประมาณนั้นส่วนโมเนี่ยตอนแรกผมก็เดาความสามารถมันอยู่คือมันสามารถที่จะผมจำได้เลยว่าคลิปก่อนผมใส่ไปแล้วแล้วก็พูดไปแล้วด้วยใช่ไหมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยพอผมได้ไปเจอวิธีการเล่นที่มันแปลกมากขึ้นเนี่ยเหมือนกับตัว raccoon เลยโมเนี่ยมันสามารถที่จะขุดถุงเงินขึ้นมาให้เราได้แล้วก็จะมีโอกาสที่มันจะขุดสปริงเกิลขึ้นมาให้ได้ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีมากเนี่ยใช้โม 4-5 ตัว AFK ในฟาร์มไปเลยฮะแล้วคุณก็ไม่ทำอะไรเลยอาจจะไปปล่อย bot กดแล้วตัวของสปริงเกิลร้านค้าเพิ่มด้วยก็ได้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะขุดสปริงเกิลขึ้นมาให้คุณได้ทั้ง Godly Sprinkler ทั้ง Master Sprinkler ทั้ง Advanced ทั้ง Basic ได้หมดเลยซึ่งดีมากส่วนหนู2ตัวนี้เนี่ยจะทำให้สัตว์ในฟาร์มเนี่ยได้ EXP มากขึ้นแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยเพิ่มความเร็วในการวิ่งด้วยมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะในมุมมองการเล่นเพราะว่ามึงจะวิ่งเร็วทำไมมึงจะวิ่งเร็วทำไมในเมื่อมันบ้าไปไหนมาไหนก็ได้มึงจะวิ่งเร็วไปซื้อของอ่ะมันก็ไม่จำเป็นป่ะใช่ป่ะแล้วก็ตัวท้ายแต่ไม่ท้ายสุดถ้าความสามารถเนี่ยจะมีวาไรตี้คล้ายกับตัวของหมาเลยก็คือเวลาที่คุณวางเมล็ดพันธุ์ลงไปเนี่ยมันจะมีโอกาส 2.5% ที่เมล็ดพันธุ์จะไม่หายไปคิดสภาพดูดิคุณผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะเมล็ดอีเวนต์ไอ้ที่ได้มาว่ายากๆอ่ะตัว candy blossom อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าบอกว่ามีคนไม่ยังเก็บเมล็ดไว้อยู่อ่ะแล้วใช้คู่ combo ตัวเนี้ยไม่รู้ด้วยว่าใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าผมแบบไม่คิดไปก่อนไงโอ้โหคือติดแค่ครั้งเดียวมึงก็กำไรแบบหาที่สุดไม่ได้แล้วอ่ะแล้วยิ่งในอนาคตจะมีแบบว่าพวกอีเวนต์เมล็ดผลที่มันเป็น limited แล้วก็หายากมากกว่านี้ใช้ combo ได้นะเว้ยถือว่าดีอยู่ไม่นี่ด้วยกัน ประมาณนี้ครับผมกับอัปเดตใหม่เจ้าตัวของ Grow a Garden เดี๋ยวเอาไว้ในช่วงของอีกสักประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอยากจะรู้ว่าเกมเนี่ยมันจะยัง เติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็มีฐานผู้เล่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือว่าเกมเนี่ยมันจะถดถอยหรือว่าหันหลังลงคลองอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจะเจอกันอีกแน่นอนกับว่าตัวของ tier list สัตว์ใน Grow a Garden ตามความเข้าใจและก็ความรู้ของผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีข้อโต้แย้งตรงไหนหรือว่าสัตว์ตัวไหนที่ใช้แล้วมีความสามารถที่เจ๋งกว่าที่พี่พูดมาเนี่ย ที่ผมพูดมาเนี่ย ก็คอมเมนต์ได้ หรือว่าใครอยากจะแย้งตัวไหนว่ามันไม่มีดีขนาดนั้นพี่มันไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นคือมันใช้ยากแล้วก็มันบอกว่าแค่สวยหรูอะสวยจะรูดจุไม่หอมเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับผม ส่วน tier ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ เพราะงั้นเนี่ยขอตัวลาไปก่อนกับเกมของ Grow a Garden สัตว์ tier list เอาละครับผมเจอกันครับ โอ้โหเดี๋ยวกูแถมให้อีกอย่างหนึ่งไอ้เชี่ยนี่มึงอยู่กากดีน ราคา1 trillion คุณรู้ไหมว่า candy ราคาเท่าไหร่ candy ไหน candy ราคา10 ล้าน ไอ้เชี่ยนี่ราคา1 trillion แม่งห่างกัน100 เท่า ต้น candy 1อันเล็กๆโง่ๆเลยขายได้ประมาณ 4-5 แสนไอ้เชี่ยนี่เม็ดโคตรใหญ่ขายได้ 2-3 หมื่น